เห็ดตาโลพี่น้อง มันสิบ่ค่อยมีกินได้แถวบ้านเฮา
อันนี้
กบใหญ่ ปาดป่าเพิ่นเนี่ย
เพิ่นพาเพิ่นมาซื้อส้มปลาเจ้า
ปลาซี่
อันนี้
สมปลาตะเพียน
แซ่บบ่ได้
อันปลาตองนี่ขายจังไดปลาตองตัวใหญ่
ปลาตองตัวใหญ่บ่คะ
ขายขายจังได
โลละแปดสิบ
ไปไปย่างตลาดแลงพี่น้อง สิพาไปชม ไปซื้อ กับข้าวแลงพี่น้อง อันนี้เป็นตลาดแลง ตลาดแลงตลาดน้อย ประจำหมู่บ้านเฮา ตอนนี้ก็ยังเด็ดแดดอยู่พี่น้อง แต่ว่ากะพ่อค้าแม่ค้าก็มาบ้างแล้ว อันอันนี้คือ
หัวแก้วค่ะอาจารย์
หอดแก้วโอ้เห็ดตะโลพี่น้อง
เรียบร้อย เอาไปเฮ็ดของหวานเฮ็ดตะโล
เอาไปก้อยตัว
ใส่น้ำตาลแล้วก็เอากะทิลงเอาอันนี้ต้มจะเข้า
แม่นบ่
เข้ากันมากกว่าเอาหนูเฮ็ดกินแล้ว
เห็ดตาโลพี่น้อง มันสิบ่ค่อยมีกินได้แถวบ้านเฮา
อันนี้ก็ได้มาซ้ำนี่ละค่ะ เพราะว่าหนูไปเก็บแล้วก็จะว่ามันกินได้บ่มันก็จะร่อนเก็บแล้วแล้วบัดนี้ ว่ามันแซ่บเดี๋ยวนี้บ่มีเลยหนูหาได้ซ้ำนี่
เออบางคนก็
เตอร์
คันแม่นแถวบ้านเฮาตะกี้มันออกอยู่อัน
ตะกี้หนูได้มาเจละยี่
ดอนจกปู น้อย น้อย เอาไปเฮ็ดจังไดกินนี่ ก้อย อ๋อใส่ป่นน้ำ อืม
ก้อนกินเป็นตะกี้ได้มายี่สิบถุงเดี๋ยวนี้
นอกจากก้อยแล้วเฮ็ดจังไดกิน น้อย อ่ะ ซื้อก่อนดอกมันมันบ่ค่อยมีเนาะ อืม
ตะโล
นี่ล่ะ
เมื่อวานนี่ก็ก้อย
ซื้อมาแล้ว
คืนนี่ก็ก้อย
อาสิเอามาให้ยายนี่
เป็นจังไดจังกินก้อย
นึกว่าอาจารย์เคยกินอาจารย์
เคยอยู่ เคยอยู่ แต่สมัย แต่สมัยโดนแล้ว
ไม่ใช่น้องมาไปกินเมื่อนั้นเมื่อนั้นมันอันเจ้าเปล่าน่ะเด้อน้องไปวัด
อืม
แนวมันแซ่บบ่ฮู้จักเนาะ
อันนี้ แนวบ่ค่อยได้กินได้เนาะ อ่าจะเอามาให้ผู้เคยกินแมนแมน
แต่สมัยย่าพุ่นแหล้วว่าเฮ็ด ย่าเฮ็ดสู่กิน
น้ำมันเฮามีบ่ตะกี้
นี่เนาะนั่นอยู่ดอนตะปู
มี ตอนจะปูหลายโพด
กับอยู่โคกเอาไปเก็บ
มันดับบ่บัดนี้
แม่นมันบ่มีเลย
เป็นจังไดผู้หายไปเลย
เนาะค่ะ มันแพงเลยค่ะ อาจารย์นี่เพราะว่าเป็นเฮ็ดที่แพงมาก
แม่น กว่าสิหาได้นี่ยากเด้นี่ เขาขายถือกัน
นี่ยังดีที่เขาขายบ่แพง
เฮ็ดตะโลแม่น อาชมตลาดก่อนพาชมตลาดจักหน่อยก่อน นี่อย่างน้อทางนี่ ของหวาน
ซุปบักมีอันนี้ซุปบักมีนี่ซุปเฮ็ดซีน
เป็นซุปเห็ด สิ้นโคนนี่ซุปบักมี่
ซุปบักมีโอ้นี่ไง นี่ไงเห็ดตะโล
เออเอาแม่
โอ้ซื้อแล้ว อันนี้มาจากบ้านเฮาบ่
บ่ซื้อน้ำมันล่ะบัดที่นี่
โอ้
ว่าสิเอาขายบัดนี้เลยเลยสิบ่กินเพราะว่าซื้อ
เพราะว่าได้อันนี้แล้วนี่ ได้หัว
โอ้แสดงว่าเพิ่นได้มาหลายจังเนาะ
ได้หวกแล้วนี่ก็เลยสิบ่กินอันนี้ก็เลยเอามาขายต่อ
ไปเก็บเมื่อนี่
อืม
นี่ได้หวกแล้วนี่
เออ
อันนี้ก็เลยสิขายที่แรกว่าสิกินอันนี้
เห็ดตะโลพี่น้อง
แม่ แม่พี่ลิ้นหนูซื้อแล้วกิน
มีแต่ซื้อแต่ซื้อ
โอ้เอาซื้อมาใส่นี่
หุ่นบ้าง
หุ่นบ่โอ
หน่อ้ไม้ก็ซื้อ อันนี้ก็ซื้อซื้อแล้วกินมาสองร้อยกว่าบาท
<laughs> ของว่านี่ขายยืนบ่
ของว่าได้ขาย
แม่ค้ามา
วันนี้ก็เลยเสียออกมาขายหามีผู้เอาคันบ่มีผู้เอาก็ไปกิน
เออแม่นอยู่ มันหายากเด้นี่มันบ่มีเด้
มันมันหลายโพด มันเป็นยาเย็นเนี่ย
มายายมา นี่เห็ดตะโล
มันเป็นยาเย็น
สั่งหาสั่งสิบสั่งซาวเลย
อืม
เป็นยาเย็น
เอามันก็มา
มันเป็นยาแม่นอยู่
เอากับน้ำไอ้ยงยกมันละ
เพิ่นซื้อว่าสิเอาไปกิน
เอ้า
มานี่ก็เลยบ่กินเลยเสียเอาขาย
บ้านนี้เพิ่นได้หัว
ได้หัวก็เลยเสียนี่ขาย
ที่หลายทางหลาย คือได้ห่วง
นั่นเด้ห่วงน้ำคือกันล่ะ
เอาอันหัวก็เอาน้ำไอ้ยกนั่นล่ะ หัวก็เอาน้ำไอ้ยกนั่นล่ะ
ห่วงหยัง
หวกน้อย นี่หวกน้อย ก็เลยว่าสิไปหมกใส่ผักกระแยงหมกแห้งๆหมกปิ้งแม่แม่ หมกแห้ง
แม่มาบ่ทันห่วง
จักบาทบัก
ๆสิบบาทจ้ะ
อ้าวเออบักนาวก็ถือแต่พี่น้อง
นั่นล่ะก็เลยสิไปหกหมกหัว
เอาจักสองกัน
เน่าเกมิแต่โลนถิ่มมาสิ
จะเบิ่งลำไผบ่ตัวมีเกิดกัน
ผักกระเฉด ผักกระเฉดน้ำหน้าฝนนี่ งามงามพี่น้อง ของยายไข่
โอ้ยงามอีหลี ปลาไม่ใหญ่ดีครับไปเบิ่งสมปลาใหญ่ครับ
ไป
ไปมอ
ไป
ป้าไปเบิ่งสมปลาใหญ่
เพิ่นสิพาไปเบิ่งสมปลาใหญ่
สูงกว่านี้จังหน่อย
ร้านนี้ไปใส่คือบ่มี
อันเพิ่นอันนั้นเอาขนมนี่คือเป็นจะแซ่บเลยขนมบักตาลจะมาซื้ออยู่
เอ้ยคักเนาะ
เออ
กองเชียร์เด้นี่พาไปเชียร์
อืม เพิ่นมันถอนมันมันฟ้องมันถอนมัน
ฮะ
มันถอนมัน มันเลยบ่อยมากก็เป็นเจ้าดิเงี้ยอีหน่อยมันสี่ตัวละสี่สิบห้าบาทเด้
เออ บ่
อืมตัวเดียวแม่บางหน่อยมันขายสามสิบ
โอ้พอขาดขายเนื้อคือเป็นนางสบายใจเฉียบ
อ้ายเฮ็ดเซเว่อยู่เถอะ
ปาดกบใหญ่พี่น้อง
ป้าโอ้ยย่านขอย่านกินข้าวผมบ่อยู่ใกล้ดอก
ปา ด กบใหญ่
กบใหญ่ขอย่าน
ใหญ่หยังก็มาใหญ่โพด
เอาขอย่านกินข้าวขอย่านกบน้ำแม่อ้าย
ใหญ่โพดใหญ่โพดเด้
โอ้ยก็อยู่พี่ซะ
อันนี้ตลาดจาก
ให้เขาอยู่ไสก็อยู่บ่อ้าย
แม่น้ำซีปาดป่าเพิ่นเนี่ย
ข่อยพาเพิ่นมาซื้อสมปลาเจ้า
ปลาซี่ปลาซ
ปลาซี่เพิ่นเอิ้นมาได้นี่
ี
ปลาที่โท ปลาซี่
ปลาไหล
อันนี้ปลาไหล ปลาไหลปลาลื่น หัวปลาอย่าง
หัวปลาสวาย
อ้ายคือบ่คำจังหน่อยจังมาคนบ่ทันมาตัวปลาแซ่บบ่แม่
อืม
แซ่บ
แซ่บบ่
แม่
ปลาพวกเนื้ออ่อน
เนื้ออ่อนไม่มี
อืม
ไม่มีกระดูกไม่มีก้าง
สิพาพามาซื้อหยังก่อ
นั่นเด้สมปลาใหญ่นั่น
โอ้อันนั่นปลาหมัก
อันนี้ปลาหมักค่ะ
อืมอันนี้สมปลาใหญ่
ต้มปลาใหญ่นี่
อืมอันจังใดล่ะนี่ขายจังใด
แม่แม่มันเป็นอีหยังนี่แม่นี่ปลาแดกมันน่ะ
อันนี้คือปลาแดกค่ะ
ปลาแดกหยังคือจังซี่บัด
ปลาแดกบ่ได้อันนั้นเนาะ
อันนี้สม
บ่ได้แปลงบ่ได้หยังมันคือเป็นใสๆจังซี่ซั่น
เออบ่ได้แปลงบ่
ปลาตะเพียนเนาะเอาคืดบ่ออกสมปลาตะเพียนจ้ะ
เออปลาตะเพียน
อันนี้บ่
สมปลาตะเพียน
แซ่บบ่ได้ตองนั่นเด้
อันนี้อันนี้เป็นชิ้นๆนี่กับปลาตะเพียนคือกันบ่
ตอง
บ่ได้แม่
ปลา
บ่
บ่ได้ย้ายปลากินซุ่มน่ะ
บ่ โอ้อันนี้จะเป็นปลาตะเพียน
อืม
แม่
ถุงเท่าไหร่นี่
หกสิบ
ถุงละหกสิบ อันปลาตองนี่ขายจังไดปลาตองตัวใหญ่
แม่ยายน้อยมาเพิ่นก็เอาแต่จังซี่แหล้วแม่ยายน้อย
ปลาตองตัวใหญ่บ่คะ
นี่ ขายขายจังได
โลละแปดสิบจ้ะบ่ทันได้สั่งเบิ่ง
ติสั่งมึงกันนะ
ปลามาตัวใหญ่จังซี่
ก็สิโลกว่านี่ล่ะ
ปลาตอง
แม่โอ้
โอ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าปลาตองกลายเด้อพี่น้อง
ย มามาเอาโตอ่อยเพิ่นเนาะย่างเพิ่นย่างออกย่าง
โอ้
สองโล
สองโล
บ้านอืม
เกือบสอง
สองโล
สองโลเกือบ สองขีดคือว่าสองก็ได้หรอ
อืม
เพราะว่าสั่งมื้อเช้ามันสองโลสอง
แปดสิบกับร้อยหกสิบเนาะ ร้อยห้าสิบบ่ โอ้ยแม่ค้าสิว่าต่อหน้าต่อหลังเนาะ
แม่ค้าเอามาบ่ได้อัน
บ่เป็นหยังดอก
เอาร้อยอันนั้นละ
บ่ได้กำไร
ร้อยหกสิบกับร้อยหกสิบไป
ปื้อได้สิบ่ได้กินเบิดคุ้ม
สองขีดบ่ให้เลยบ่ค่ะ
เอา
เออรถนั่นล่ะสองขีด
บ่ขีดบ่ลดบ่
เออรถนั่นล่ะ
ลดสองขีดเนาะ
เออ
จ้ะ ลดลดเนาะ
อือได้สิกินเบิดแม่นสิบ่ได้กินเบิดคุ้ม
สมพ่อลด
แต่ว่าก็จะซื้อเขาขายลูกเดียว
เฮ้ยบัดหาของเจ้าของคือบ่ขายเนาะยังคนต่อว่าว่าจันนี่
แม่น
ซื้อว่าล่ะ
จมฮิตจมหอย
ลดคือกันลดคือกัน
อยู่ด้วยจ้า
เนาะยาย ไอ้จง
อืม
ซื้อว่าล่ะซื้อว่าล่ะ
บ่อ้าย
ยังสั้นแล้วว่าขายมัน ยังตัวจังบ่เบิด
อันนี้มันปลาเบิด
เออปลาเบิด
ปลาปลาหยัง
เจ้าโลแม่น่ะ
อันนี้ปลายั่ง
โลเท่าไหร่
ปลาจากแม่น้ำยั่งพี่น้อง
ร้อยกว่าบาทแล้วตัวนี้
ร้อยร้อยหกสิบจ้ะ
โอ้ยังพอซื้อเด้อ
อ่ะอันนั้นอันนึงจ้ะ
นี่เหลียงคน
โอ้ยังก็
จักบาท
เอาเพชรจังได้กิน
หมูเว้ย
แต่ว่ามันผมจะไปใส่
ปลาข้าว เอาไปหมกดิอืม
ใส่ตู้ไว้
ละร้อยยี่
ไปกินตัวนี้ ทำนี่เหรอหมกเจ้าจันทร์เนาะอัน
ตัดหัวถิ่มเลย
ตัดหัวถิ่มโอ้
ร้อยหกกับหก
เอาไม่ใช่นี่จะลาบเป็นไร
ว่า
สองร้อยสิบทอดกล้วย ตลาดบ้านเฮาก็มีเด้อพี่น้อง ทอดกล้วย ทอดกล้วย แล้วก็มาที่ปลาเผา ปลาเผาได้ไปจ้าแล้วเนาะร้อยสาวแล้วก็มาที่หมู
นี่ก็บ่ได้ การล่างตัวเป็นลูกใต้ เอาลูก